นิทานโบราณ ขลุ่ยวิเศษของเด็กเลี้ยงควาย กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเขียวขจี มีเด็กชายชื่อแก้ว เขาเป็นเพียงเด็กเลี้ยงควายธรรมดา ไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีอำนาจและไม่มีใครสนใจ แม้จะยากจนแต่แก้วมีสิ่งหนึ่งที่เขารักมากที่สุดคือ ขลุ่ยไม้ไผ่เขามักเป่าขลุ่ยให้ควายฟังทุกวัน เสียงขลุ่ยของแก้วไพเราะ ราวกับเสียงสายลม พัดผ่านทุ่งหญ้า จนเหล่านกและสัตว์ต่างพากันเงียบฟัง เสียงขลุ่ยที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง วันหนึ่งเจ้าหญิงแห่งเมืองหลวง เดินทางผ่านมาและได้ยินเสียงขลุ่ยของแก้วเธอประหลาดใจที่เสียงนั้น อบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุข เสียงนี้มาจากไหน เจ้าหญิงถาม เหล่าทหารจึงพาแก้วมาพบกับนางเจ้าหญิงมองเด็กเลี้ยงควายด้วยความสงสัย เจ้ามีอะไรพิเศษหรือ แก้วยิ้มและตอบว่าข้ามีเพียงขลุ่ยกับหัวใจที่เปี่ยมสุข บททดสอบของกษัตริย์ เมื่อกษัตริย์ได้ยินเรื่องนี้ เขาต้องการพิสูจน์ว่าเสียงขลุ่ยของแก้ววิเศษจริงหรือไม่ พระองค์จึงรับสั่งว่า หากเจ้าสามารถเป่าขลุ่ยให้ทุกคนในวังมีความสุข ข้าจะให้รางวัลใหญ่แก่เจ้า ขลุ่ยแห่งความสุข ในคืนนั้นแก้วเป่าขลุ่ยให้ทุกคนในวังฟัง เสียงนั้นไม่ได้เพียงไพเราะ แต่ทำให้ทุกคนรู้สึกสงบอารมณ์ดี และลืมความทุกข์ไปชั่วขณะ แม้แต่กษัตริย์ผู้เคร่งขรึมยังยิ้มออกมา เจ้าไม่ได้มีเพียงขลุ่ยวิเศษ แต่เจ้ามีหัวใจที่งดงาม ในที่สุดกษัตริย์มอบรางวัลให้แก้วและเชิญให้เขาอยู่ในวัง แต่แก้วกลับยิ้มและตอบว่าข้าขอเพียงกลับไปอยู่ที่ทุ่งนา เป่าขลุ่ยให้ควายของข้าฟัง เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำหรือวังใหญ่ แต่คือการได้อยู่ในที่ที่ข้ารัก ตำนานของขลุ่ยวิเศษ หลังจากนั้นชื่อเสียงของแก้วกระจายไปทั่วแผ่นดิน มีผู้คนมากมายเดินทางมาเพื่อฟังเสียงขลุ่ยของเขา และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้งความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เราครอบครอง แต่มาจากหัวใจที่รู้จักพอ ข้อคิดจากนิทาน ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ แต่อยู่ที่ใจของเราเอง เสียงดนตรีที่มาจากใจ สามารถปลอบประโลมจิตใจของทุกคน แม้แต่คนธรรมดาก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยสิ่งที่พวกเขารัก